วันนี้ยายโสพาทุกคนมาเที่ยวชายหาดนะคะ ดูนะคะ หาดกว้างมากเลยดูนะคะ ดูนะคะ สวยมากเลยนะคะ ทุกคนดูนะคะ อ้อมไปฝั่งโน้นก็เป็นหาดนะคะ เขาเรียกหาดสองฝั่ง ฝั่งอันนี้ก็เป็นหาด แต่ถ้ากลับไปด้านหลังยายโสฝั่งกันโน้นนะคะ มันก็จะเป็นหาดอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ฝั่งกันโน้นฟากฝั่งกันโน้นก็จะเป็นหาดนะคะ เขาเลยเรียกหาดคอกวาง มันน่าจะเป็นคอยาวๆไปเป็นแหลมเหมือนแหลมอย่างเงี้ยค่ะ วิวสวยมากเลยนะคะ ดูนะคะ สวยมากเลย เสียงทะเลนะคะทุกคน ต่างชาติมาเดิน พอฝนหยุดต่างชาติก็ออกมาเดินเหมือนกันนะคะ ยายโสก็มาด้วย นะคะ หาดสวยมากเลยนะคะ ที่นั่งพักดู วันนี้จะเงียบผิดปกติเพราะว่าฝนเพิ่งจะหยุดไปค่ะ แต่ก็มีต่างชาติมาเดินเยอะมากเลย เดี๋ยวเราเดินลงไปดูใกล้ๆนะคะ วิวทิวทัศน์สวยมากค่ะ